On the hill. Over the castle on the hill.
โอเคครับ วันนี้เราอยู่กับเกม One Punch Man นะครับ วันนี้จะมารีวิว ฟีนิกซ์แมน นะครับ skill ที่ 1 ของ ฟีนิกซ์แมน นะครับ โจมตีต่อเนื่อง 3 ครั้ง เป้าหมายรายเดี่ยว สร้าง damage 120% ครับผม skill ultimate นะครับ โจมตีแถวหลัง 3 ตัวนะครับ สร้าง damage 150% และมีโอกาส 70% ทำให้เป้าหมายติดเผาไหม้ 2 รอบนะครับ ต่อไปนะครับ passive เกิดใหม่ได้ 3 ครั้งนะครับ ฟื้นฟู HP 15% และสร้าง damage ต่อเป้าหมาย 35% ของ HP ที่เสียไปในระหว่างการโจมตีนะครับ แน่นอนว่าต้องคู่กับวัคซีนแมนอยู่แล้วครับ เพราะว่า passive ของวัคซีนแมนสร้าง damage 50% จากค่า damage ต่อเนื่อง ต่อฝั่งศัตรูทั้งทีมโดยทันทีนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ตอนนี้เราจะไป ลองตีเพื่อนเราดูนะครับว่าเราจะสู้ไหวไหม ลองดูพลัง 340,000 นะครับ โอเคครับ ฟีนิกซ์แมนก็ ulti ไปแล้วนะครับ โหเผาไหม้3ตัวเลยนะครับผม ขอแค่วัคซีนแมนอยู่บนสนามก็ สุดยอดแล้วครับ combo นี้ ตัวหลังเขาน่าจะ ตายยาวเลยนะครับผม ฟีนิกซ์ ulti ไปอีกแล้ว น่าจะ โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับ แล้วคอยดู damage ของวัคซีนแมนนะครับ 31% ถือว่าเยอะมากเลยนะครับ แค่ยืนอยู่เฉยๆ เราลอง สู้กับพลัง 400,000 ดู แต่ผมว่าไม่ไหวนะครับ พลังเราแค่ 320,000 ห่างกัน 90,000 เขา 401,000 ฟีนิกซ์แมนเราเปิดไปแล้ว ติดเผาไหม้2ตัว โอ้บอลเขาแรงมากเลยนะครับ วัคซีนแมนก็ลงไปนอนแล้ว หน้ากากหวานโจมตีไรเดอร์ ไม่ย่อท้อ น่าจะไม่ไหวนะครับครั้งนี้ แถวหลังเขาตายหมดแล้วครับ แถวเราก็น่าจะไม่เหลือแล้วครับผม พลังน่าจะห่างกันเกินไปนะครับ ประมาณ 337 ดูครับ ติดเผาไหม้3ตัวนะครับ ก็น่าจะพอไหวอยู่นะครับ ขอแค่วัคซีนแมนอย่าตายอะ อะตอมิกเขาหลับไปแล้วครับผม น่าจะหมดแล้วครับ โอเค ลองสู้กับใครดูอีกสักรอบนะครับ ก็ลองดูครับ พลังห่างกัน 40,000 นะครับคนนี้ ทีมเขาก็อึดมากเลยครับ มีแทงท็อปแล้วก็ราชาทะเล น่าจะพอไหวอยู่ครับ วัคซีนแมนเรายังอยู่บนสนามก็ ไหวแล้วครับผม โอเค ติดบทขยี้3ตัวเลย ฟินิกเราก็ยังไม่ตายนะครับ เรื่อยๆนะครับ โอเค ฟินิก ulti ไปครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ